เอ่อก็สวัสดีนะครับ ผมจันป๋อง PingpongThaibaan นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ผ่านอำเภอบ้านไผ่พอดีเลยนะครับก็เลย เดี๋ยวชวนพี่แซงนะครับ ซื้อก้อยมาจ้ำกินสักหน่อยนะครับ ก้อยกับย่างพวงนมนะครับ ตอนนี้กำลังรอพี่แซงอยู่เดี๋ยวพี่แซงมาเราก็เดี๋ยวถ่ายตอนพี่แซงมานะครับ โอเคครับผม เอาแล้วนะครับ เราก็มาเจอกับพี่แซงแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่
เจ๊ค่ะ
สวัสดีครับพี่ส้มสวัสดีครับโอ้ มากันทั้งครอบครัวเลยนะครับ ตอนนี้มาส่งลาบนะครับ มาส่งลาบนะ นี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับคุณครูก่อน
สวัสดีครับ
สิเนี่ยสวัสดีครับคุณครูก่อนลูก
ฟ้าลายสักลายเต็มตัวเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มีลายด้วยโอ้
สวัสดีครับลุงแสงยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรอรอก่อนโอ้ยอย่าหนีสิ ไปสวัสดีครับก่อนลูก
ไปกินแตงโมแล้วไป
โอ้ยไปกินแตงโมด้วยไปลูกไปลูกโอ้โห
แตงโมเย็นๆเลยป่ะลูกป่ะมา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 
นี่นะครับ
กินแตงโมกินแตงโม
มาถึงบ้านไผ่นะครับ
ไปไปไปกินแตงโมเร็ว
เจ้าบ้าก็เลยจัดให้หนึ่งซิงเกิลนะครับโอ้โหมีพาถาดมาด้วยนะครับผมนี่ครับพาถาดครับผม
นี่
โอ้โห
มีแตงโมมี
จวดเลยนะครับเอาวันถ่ายหน่อย
มีแตงโม อะไรลูกอ่ะนี่
โอ้โหเดี๋ยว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 วิ่งเข้าไปก่อนนี่อยากจะจวดลาบก้อย
ส้มเขียวหวานด้วยลูก
ไก่
ว่าเสียงมันจริงๆแล้ว
หนูกินอะไรหนูกินอะไร
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
โอเคครับ อันนี้นี่ลูกบักแตงโมเนี่ย
โอ้นี่ก็มีนี่อันใหญ่นี่
นี่นี่ลูก
อันนี้ถาดใหญ่เลยนี่
เอาเม็ดออกเองนะ
อันนี้แกงหน่อไม้ฝีมือ
โอ้นี่แหละนี่แหละโอ้ตายแล้ว
ไม่รู้จะอร่อยถูกปากไหม
เฮ้ยลูกเกี้ยวตอนนี้ของขาด ตอนนี้ของขาด
นั่งนั่ง นั่งเลยลูก
มามา
นั่งเลยนั่งเลยคนมาเหนื่อยอ่ะ
เลือดมา
อันนี้ มา
เออคุณนั่งเลยก็ได้
อ๋อดู
ถึงถึงบ้านตั้งนานแล้ว
<laughs> ดูลูกได้ถ่ายลูกได้เนี่ย
ถึงบ้านก็คือของ
ไปเที่ยวได้นี่มีโปรแกรมเที่ยวไหมเนี่ย
โอ้ไปเที่ยวมาเฮ็ดงาน
เดี๋ยวเราเห็นงานอย่างไรเนี่ย
ส่งพัสดุ เจ เอ็น ที
อ๋อก็โอเคนะก็ไม่ได้ไปไกลบ้าน ใช่ไหม
ก็ได้อยู่
เออ
อยู่แถวนี้แล้วเฝ้าลูกสาว
เออดีแล้ว
ถ้าหนูไปนั่งในรถก็ได้ลูกเปิดประตูเปิด นั่งข้างหน้าเดี๋ยว
ตายแล้วจานของของขาดครับตอนนี้ แตงโมแตงโมมากหน่อย ใส่มะนาวอะไรมั้ยใส่อยู่บ่ มาต้องเรียนพี่ยังอยู่บ้านเท่าหรอวะหนาเซเว่นนะเนี่ย
ว่าว่าว่าจะหาเสือมาให้อยู่ว่า
โอ้ยพอดีร้านนี้มีโต๊ะเลย หอมปลาแดกมากเลย โอ้ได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 ้
พ่อกับแม่กินแล้ว
ผักบอลมั้ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็แล้วก็
ผักบอล
อร่อยเลย
สีเหนียงขึ้นดังขึ้นเลยลูก
อันอันนี้อันนี้อันนี้ส้มโอบ้านแท่น
กินจานนี้หมดนะมีข้างบนอีกนะนี่นี่นี่ โอ้แน่นอนเว้ย
อ๋อดู
กินกินกิน
กินเก่งจริง
อ๋อดูไอ้คอยไปกันเลย อ๋อดูเอา เอา เตือนแล้ว
เดี๋ยวยังนี้หมดอีกฟองนม
อืมมีนมอีก จ้าจ้า
เอาอาจารย์มาแทน
เอาคือใจค่อยวะ นี่วะ ใจใจ เดี๋ยวกินไหม เตรียมลูกก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดนี่ ครับ
กินลาบมิติใหม่
อือหือ
เนื้อเซเว่น
นี่ครับ แกงหน่อไม้นะครับ
แกงหน่อไม้
ตำบักหุ่ง ก้อยซีนแล้วก็ย่างพงนมนะครับแล้วก็มีผลไม้มาด้วย
อันนี้จิ้มหรือว่า
มีลูกชายจวดอยู่เนี่ยลูกชายกินเหมือนปอบเลยครับกินเหมือนปอบกินเลย นั่งหย่อนหย่อนที่เนาะ เอาไอ้ไม้จับกูไปนะ
จกก้อยเลยอ่ะโอ้ มันดิบไหมจัน
ไม่เดี๋ยวเรากิน
<laughs> ดูมันเหนียวจัง อร่อยไหมลูกนี่มีข้างบนนี่ นี่ข้างบนเทียบเลยโอ้ยิ้มยิ้มเหมือนเจ้าเล่ห์เลยดูสายตา
เอาว่าเออเอาไปแจ้งเนี่ย
โอ้
หายไปแจ้งเนี่ย
ไปใช่ไหมวะ
ดีดี มากินเนี่ย ไม่หรอก ที่บ้านกินคนเดียว กูกินน้ำ นี่ครับ น้ำนมนมนะครับ เนื้อพงนมนะครับนิ่มๆเด้งๆอ่ะ จ้ำกับน้ำปลาแดก หอมนัว เดี๋ยวอันนี้ยังไม่กิน ไม่รีบกัน นี่ครับผม นะครับผม เราไปตอนนี้ไม่ต้องพูดอะไรครับกินก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะชิมนะครับแกงหน่อไม้ฝีมือครูส้มใช่ไหมพี่
เออ
ฝีมือพี่แซง
ครูส้ม
ฝีมือครูส้มนะครับ โอ้โหนี่ครับมีกลิ่นของ vegetable leg ด้วยนะครับงงเลยสิครับ vegetable leg เดี๋ยวผมจะแปลให้ อือหือ กลิ่นของ vegetable leg ตำดังเลยนะครับผม vegetable leg vegetable ก็คือผักนะครับ leg ก็คือขาผักขาครับนี่ครับ นี่คือผักขานะครับคือชะอมนั่นแหละครับ คนไทยบ้านเรียกว่าผักขาครับผม vegetable leg ฮาไหมมีใครฮาไหม ปล่อยผ่านนะครับไม่ฮาปล่อยผ่าน ใช่ไหม อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จานป๋องนะครับ PingpongThaibaan นะครับจวดก้อย ย่างพวงนมส้มตำแกงหน่อไม้ เหลือแต่ลายถ้วยครับผม
แล้วก็มีแตงโมด้วย
ไหนแตงโมอยู่ไหนแล้ว โอ้โหแตงโมเหลือแต่เปลือกครับฝีมือใคร
มีมือทีนี่
<laughs>
มือที
อืม โอเคนะครับอ่ะ โอเคกลับมาทางนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่แซงที่ เสียเวลานะครับ มาดูแลกันมา service กันตรงนี้นะครับ ก็แล้วขอบคุณครูส้มด้วยนะครับแล้วก็น้องโฟกัสนี่นั่งลูกสาวตรงนี้นะครับก็นี่เลย แตงโมเหลือแต่เปลือก ก้อยเหลือแต่ลายจานส้มตำเหลือแต่น้ำซุปนะครับส้มตำน้ำปลาร้าเยอะมากเลยไทยบ้านเรานะครับแกงหน่อไม้ หาคำไหนยังหาคำอร่อยไม่เจอนะครับแกงหน่อไม้หมดเลยครับ หาคำหน่อไม้ <laughs> นะครับอร่อยทุกคำนะครับ ย่างพวงนมก็เรียบร้อยครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสผ่านอำเภอบ้านไผ่ก็เลย
ผ่านมาแวะมา
อ่า อ่าแวะจวดกันสักหน่อยครับผมนะครับอ่าพี่แสงมีฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหมครับผม
ทีมอยู่ไหม
เอฟ ซี อยู่ดิโอ้โหว่าไงอ้าวฝากเลย เอา
ไอ้ได้มีโอกาสตีปองตีเผื่อด้วยนะครับ ช่วงนี้
นะ อ้าวช่วงนี้ไป
มือโยนเข้าถ้ำ จำศีล
<laughs> ครับผมอ้าวก็พี่แสงนะครับก็มีตอนนี้ทำหน้าที่ทำงานเป็นโพสต์แมนนะครับนะ ก็หาเวลาไป เอ่อหาโอ้หาเวลาไปตีปองน้อยลงแต่ว่ามีเวลาดูแลลูกสาวเยอะขึ้นนะครับก็ตรงนี้ก็นี่คืออ่าทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าครอบครัวนะครับดูแลครอบครัวนะครับ นะผมก็ได้รับการดูแลในสมาในฐานะสมาชิก defensive นะครับ <laughs> แซ่บนะครับผมขอบคุณมากเลยครับโอ้โชคดีมากเลยที่มีร้านแถวบ้านไผ่นี่เปิดดึกถึงให้ผมได้แซ่บนัวตอนนี้นะครับ
หน้าปากซอยบ้านผม
โอ้ตรงหน้าปากซอยบ้านนะครับเอาก็โอเคนะครับก็ยังไงก็ใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง PingpongThaibaan ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนผมอาจารย์ป๋อง
มือโยนพเนจร
อ่าพี่แซงมือเยอะมาในจอนะครับแล้วก็ครูส้มแล้วก็อ่าแฟนผมนะครับก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อน อ่า อะไรอ่ะ พูดอะไรต่อไหม
ไม่มีครับอาจารย์ปองเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ไม่มี โอเคครับขอบคุณครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง PingpongThaibaan ครับสวัสดีครับ